สวัสดีครับ พบกับช่องคำพู ชาแนลนะครับเนาะ ก็วันนี้เนาะก็ผลไม้นะครับ พี่ๆ ยูทูบเบอร์ทุกคนได้กินผลไม้กัน แล้วก็น้ำนะครับ ต้องขอขอบคุณ FC ทุก FC นะครับ ที่สนับสนุนนะครับเนาะ ให้ได้กินได้ทานกันนะครับ
บอกมาขอบคุณ 125 ไลค์นะคะ
นี่นะครับ ย่าหนิงก็อยู่นี่นะฮะ
ค่ะ ย่าหนิงดูแล
คืออะไร อันนี้คือ
เป็นชุดเป็นโปร
สวัสดีครับ
ชิ้นเป็นอันก็ได้ สวัสดีครับ นะครับผม ซึ่งนะครับผม ใครเว้ากับพ่อเว้าอยู่พี่น้อง
ครับ
ใครนั่งตีเมื่อยเป็นเมื่อย นั่งถ่ายคลิปเหนื่อยเป็นเหนื่อย ใครพูดนี่พอทนอยู่นะพี่น้อง อย่าบอกใครเชียว
เอาละ เอาละ
092794
โอ้ จบแล้วนะฮะ
ก็พูดไม่หยุดนะคะ ตอนนี้
ขอบคุณพี่สนาต่างแดนนะครับ พี่ละอองดาว พี่พันจอมแปง พี่อรดา พี่เพ็ญศรี พี่ถาวรมีราช พี่วนนะครับผม พี่ที่ว่า
ขายครบนะ เอา มีหมุน
พี่รัตนานะครับ
มีหมุน
หมุนตัว
หมุนหมุนแบบนี้จำได้ไหม ตอนมาแรกๆนะ ตอนนั้นนะ อย่าหมุนนะ หมุนแล้วสามตัวตรงๆ นะ
สามตัวตรง
พี่รัตนาสวัสดีครับพี่ นะครับ
เปิดสติ๊กเกอร์นะครับ
ชาวบ้านตาดำๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ ชาวบ้านตาดำๆ ก็มีนะครับผม พี่มายุรา พี่เนาะสเนล พี่สาวนาต่างแดน คุณแฮปปี้ เฮลโลคิตตี้นะครับ พี่ศิลปภา
เอา
เฮ้ย พี่อีก ทำไมเราอยู่ไหนเนี่ย
พี่ไทยไม้นะครับ พี่ถาวร พี่มายุราเจริญศรี
บัณฑิตา
นะครับ พี่ทีที
เออ
อ่านว่าอย่างนอนี่นอ
ว่าอย่างนอ เอา เอา
อ่านว่าอย่างไร
เอา เอา สะกด สะกด
อ่านว่า SADAO นี่นะ
เออ
ซาดุ
ซาดุ
<laughs>
อ่านว่าอย่าง คือมันเป็นข้อแตกต่าง
โอเค
ภาษาอังกฤษนี่มันไม่มีสระอิ สระอี มันไม่มีสระอุ สระอูนะพี่น้อง
อ่าฮะ
เวลาเราจะอ่านเราก็ต้องมาประมวลผล วิเคราะห์เจาะลึกก่อนว่ามันจะอ่านไปแนวไหนนะพี่น้อง
เออ
อย่าบอกใครเชียว ขอบคุณพี่ทองสุข พี่มยุราเด้อ พี่ถาวรมีราช พี่แดงจันกระโทก พี่มาลี แสงบุญส่ง บุคคลนิรนามก็มี พี่ถาวรมีราช พี่พยอม พี่วิไลคุ้มครองนะครับพี่น้อง 0927947526 อ๋อเหรอ จ้า เออ ฮะ เออ จ่ายปลายทาง เออ กาแฟหนึ่งกล่อง ตกลงเลยครับผม
ตกลง
ว่าเราจะสรุปว่าเอายังไงอะนะ บางทีตัดสินใจไม่ได้นะ ว่าสิเอาอย่างแน่ อุ้ย อยากได้กาแฟ มันอยากได้ซีบังท่อนนำ แต่ตอนนี้นะครับ เพิ่นจัดเป็นชุดเป็นโปรมาให้แมทกันเรียบร้อยนะครับ ในชุดนะครับ มีโปรอยู่โปรหนึ่ง หลังจากที่ออกมาจากโปรชุดนั้นนะครับ ชุดนั้นชื่อว่ารักพี่เสียดายน้อง เพื่อบ่ให้เป็นการ เพิ่นเอิ้นว่าหยัง บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ขุ่น เอาทั้งพี่ทั้งน้องไปพร้อมกันเลยนะครับ ส่วนโปรใหม่ชุดใหม่พี่น้อง <coughs> อ่านเบิ่งซะก่อน ว่าเพิ่นบอกว่าโปรหยัง
ยาสวัสดีครับ
มีอยู่สี่โปรสี่ชุด จากใจลุงพลป้าแต๋นครับผมพี่น้อง จากใจ โว้ มาแล้วนี่ครับผม
มาแล้ว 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 นี่ ดูความสูง ความสูง
ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ย นึกว่ามาจากไสจังได๋
เออ
สีคุ้นๆ นะ
เอฟซีครับ ดูพ่อกับลูกครับ ดูความสูง
ขนาดนี้
เอฟซีดูความสูงครับ ดูความสูง
คนทองด้วย
ครับผม ลูกหล้าใช่ไหม
ลูกหล้า
ลูกหล้า
โอ้ย ตายพี่น้อง
ดูความสูง ดูความสูงครับ
190 ครับ
เออ
อันนี้เท่าไหร่
150
อันนี้ตอนนั้นร้อยประมาณ 70 กว่าๆ
เออ
ขยับขึ้นมาหน่อยได้ 159 หลุดแล้วเอาไป
เออ
ขออนุญาตไป
ไปไหน
เอา เขายังไม่
เดี๋ยว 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 มา เดี๋ยว เดี๋ยว
เขาให้ลง คลิปเขายังไม่ให้ลง
ลงแล้ว
เขาให้รออีกประมาณ 7 วันขั้นต่ำนั่น
เดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยวมัน
ลุงยาไปไหน
ส้มผักเสี้ยน
นี่ครับ ดูพ่อกับลูกครับ
นะฮะ โอ้โห นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
นะครับ ก็จะมีนะครับ ครีมหนึ่ง เจลล้างหน้าหนึ่ง ปกติ 1,480 น็อกเอาท์เซลล์แล้วพี่น้อง
มาดูขายของต่อนะฮะ
เหลือ 890 เท่านั้นเองเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนโปรที่ 2 ปกติ 1,780 เซรั่มหนึ่ง เจลล้างหน้าหนึ่งครับพี่น้อง ลดเหลือเพียง 990 บาทเท่านั้นเองครับพี่น้อง ส่วนโปรที่ 3 เด้อ 2,260 บาทนะครับ
แจ๋ว
พิเศษเพียงนะครับ
เพียง
1,500 บาท
โอ้โห
อย่าบอกใคร
อย่าบอกใคร
นะครับ เพิ่นบอกว่าโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่มื้อนี้จนกว่าสินค้าสิเบิด ใกล้หมดแล้วครับพี่น้อง
โอ้โห
ใกล้หมดแล้ว
สั่งเข้ามาเลยนะครับ
จากใจลุงพลป้าแต๋นนะครับพี่น้อง ปกติ 3,270 นะครับ ครีมสอง เซรั่มหนึ่ง น็อกเอาท์เซลล์แล้วพี่น้อง เหลือ 2,200 บาทถ้วนครับพี่น้อง
ทำไมถูกขนาดนี้
0927947526 0985655266 0632425644 0923924458
โอ้โห
หรือว่าแอดไลน์
เชื่อ
อ๋อเหรอ
จ้า เฮ้ย มีสายตรงเข้ามาสิครับ มีสายตรงเข้ามา
บ่เอา บ่เอา
เออ
เอาเป็นโปรดีกว่า
เอาเป็นโปร เอาเป็นโปร
โอ้ จะจ่าย ไม่จ่ายกลางทางนะ จะจ่ายต้นทางเลย เดี๋ยว
ต้นทาง เดี๋ยวโอนนะฮะ
สายตรงเข้ามา
โอ้ ปลายทางก็ได้ดิ โอ้ สรุป เอาปลายทางก็ได้
ต่างดาว
เอาเป็นชุดเป็นโปร
เดี๋ยว เดี๋ยว เขาโทรมาจากต่างดาวบ่
ต่างดาว
โทรมาจากดาวพระเสาร์
ดาวพระเสาร์นะ
เออ เฮ้ย ดี เหนื่อยแทนเลยครับ ตีบอกนะครับ
ก็ฝากนะพี่น้องเด้อ คือตอนนี้นะครับ ในส่วนของทีพีโกโก้นะครับ ยังบ่เรียบร้อย
ทีพีโกโก้นะ
ก็ต้องรออีกสักระยะนะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะสั่งได้เช่นกันนะครับ เอาเป็นชิ้นเป็นอัน เอาเป็นชุดเป็นโปรก็ได้ เพิ่มกำลังอกกำลังใจให้กับทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแต๋นด้วย การสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ หนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับพี่น้องนะครับ หนึ่งผลิตภัณฑ์แบบไหน บางทีเฮาเอาเป็นชุดเป็นโปร เฮาก็บ่สะดวกเนาะ นะครับ เฮาก็เลย กาแฟสักหนึ่งกล่อง
เออ
เอาพี่น้อง FC หลายคนไหน ทั่วโลกนี่
เออ
ถ้ากาแฟคนละหนึ่งกล่องนี่ อุ้ย ส่งไม่ทันนะ
โอ้โห ไม่ทันแน่นอน
อย่าบอกใคร แต่ส่งสั่งเลยครับพี่น้อง นะครับ 0927947526 กาแฟกล่องหนึ่งเด้อจ้า พุ้นละ ส่งไปพุ้น เดี๋ยวที่อยู่ส่งให้ทางไลน์
โทรมา
ประมาณนั้น
โทรมา
นะครับ เพื่อเป็นการสื่อสารกันนะครับ
เนี่ยนะครับผม
หรือว่าบางคนบางท่านอาจจะไม่
โอเค ก็จะเป็นมุมแต่ละจุดนะครับ จุดของใครนะฮะ
เจลล้างหน้าหนึ่งขวดเด้อ
นี่นะครับ จุดหนึ่งแล้วก็จุดหนึ่งนะครับ ต่างคนต่างนะครับ ที่แยกนะครับ ไลฟ์นะครับเนาะ อันนี้ก็ลุงพันธุ์ครับ ขายของอยู่นะฮะ FC นี่นะครับ จุดหนึ่ง
ไม่ถ่ายให้ย่าสักคลิปเลย ย่าไม่ได้
นี่นะครับ
น้องนาจาไม่ถ่ายให้เลย
ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ
ย่าก็จะเหนื่อย ทำไมเนาะ นาจาทำไมไม่ถ่ายคลิปให้ย่ามั่ง เขาบอกว่ามันแดดมันร้อนไม่ถ่าย เด็ก
ก็อยู่นี่นะฮะ FC
ค่ะ คุณทิวา ย่าหนิงสวยค่ะ
อากาศตอนนี้ก็ร้อนอยู่นะฮะ FC ช่วงเช้าๆ อาจจะหนาวเย็นนะฮะ FC
เป็นชาวสวนเยอะด้วย ต้องไปใส่หมวกวอร์ม
โอ้ อยู่เมาะๆ แมะๆ กันไลฟ์สดนะครับ รอ 4 โมงนะ ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้ว บ่าย 3 อีกชั่วโมงหนึ่งนะ FC ก็จะได้
เขาจำไม่ได้เลย
รอลุงแถลงนะครับ
ค่ะ คุณเจนอะไรว้าว
นะฮะ
ตอนบ่ายยิ่งสวย สวยกว่าตอน
พี่เจน พี่อะไรก็อยู่นู่นนะ FC บังต้นนะอยู่
ใช่ ไปเก็บเห็ดก็คนละคนอีกนะคะ
นะ โอ้ ขยะ
สวัสดีทุกตอนนี้อากาศเย็นแล้วดูแลสุขภาพ
โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ FC ก็ฝากด้วยนะครับ FC ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องทัพพูชาแนลครับผม